โอ้ยเปิดคลิปมาโอ้ยเอ้ยตื่นกันยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน ตอนนี
<laughs> น้องกาย
้เป็นเวลา 4:30
เรามาอยู่กันที่ไหนฮะ
สนามบินดอนเมืองค่ะ
อ๋อต้องเดินทางอีกแล้วนะคะน้องเกสเที่ยวนี้ไปไหนคะ
ใช่แล้ว
ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นไม่ค่อยตื่นกันเท่าไหร่
ลืมตาก่อนลืมตา
นางก็ย่าหนาวมาก
ไปทำอะไรไป ฮะไปทำอะไรที่ญี่ปุ่น
ไปเที่ยวเล่น
ฮะ
ไปช้อปปิ้ง
โอ้โหช้อปปิ้งเหรอ
ไปซื้อของเล่น
ไปที่เที่ยวค่ะปีที่คือต้องบอกว่าสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะเขาเพิ่งเปิดนะคะ route ใหม่เมื่อไม่นานมานี้ซึ่งไปนาโกย่าโดยบินตรงด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปตะลุยว่านาโกย่ามีอะไรกินมีอะไรเที่ยวมีอะไรทำนะคะ
อ่ะ
ไม่มีอะไรเที่ยวไม่มีอะไร
ตามมาเลยเช็คอินดีกว่าค่ะ
อ่า
ทำหรอก
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้า Priority Red Carpet เดี๋ยวขอถือบัตรเบ่ง
อ่า อ๋อเพราะว่าเรามีบัตรอะไรฮะ
นี่ บัตรเครดิตนะคะธนาคารกรุงเทพร่วมกับไทยแอร์เอเชียค่ะเราก็จะเดินสวยๆ
ถ้ากรุงเทพ โอเคทำให้
ไม่ต้องต่อคิวยาวๆ
โอ้โห red carpet เป็นอะไรกับ red คาไก่
ไม่รู้
<laughs> มาแล้วค่ะไป มาแล้ว
นาโกย่าเหรอคะไม่ค่ะนาโกย่าเป็นเช็คอิน อะค่ะ
เหรอ
ใช่จะมีเคาน์เตอร์พรีเมียมเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> มาถึงก็โกะเลยอ่ะ <laughs> ไป
ป๊าป๊า
ผิดเคาน์เตอร์อีกประมาณทำไมปล่อยไก่อะฮะ
พามาทำไม
เนี่ยอันนี้ที่ถูกต้องนะฮะต้อง XJ 638นาโกย่าเท่านั้นนะฮะมาม่านี่ไม่เข้าใจเลยวันหลังเนี่ย
ต้องว่าป๊าป๊าเลย
ปลานั่นแหละ
ฮะ
ปลานั่นแหละ
ป้าป้าเหรอ <laughs> กายนั่นแหละ กายนั่นแหละ อันนี้ถูกต้องแล้วค่ะทีนี้ ไม่ผิดแล้วนะมาม่านะ
ไม่ผิดแล้วผิดคิวป๊าป๊าเลย
เดี๋ยวเช็คอินก่อนนะฮะ กายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
มาเล่นหมุน
<laughs> มาขอแวะสนามเด็กเล่นก่อนนะ ฮะ
ไม่แวะทั้งนั้น
ไม่แวะดังนั้นแปลว่ากายจะทำอะไร
ทะเลาะ
ทะเลาะกับรองเท้า <laughs> นี่ กายจะหมุนให้ดูนะครับ ด้วยความเร็วแสงเตรียมตัว1 2 3 <laughs> เอาเร็วๆไหมป๊าป๊าเอาเร็วๆให้ ฮะ <laughs> เร็วเกินไป เอา <laughs> เฮ้เขามีโซนให้เด็กเล่นด้วยนะ <laughs> มันเช้ามากเลยเนาะง่วง
ไม่เธอบ้างไม่ว่าเมื่อคืนฉันไม่ได้นอนฉัน
แม่แอนไม่ได้นอนเหรอฮะทำไมฮะ
นอน ตอนหัวค่ำตอน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มแล้วก็ตื่นมาจัดกระเป๋า
โอ้โห
ไม่ใช่อะไรกลัวไม่ตื่น
<laughs> ไม่เล่นอย่างอื่นเลยเหรอหมุนอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะ <laughs> ดูดูดูโอ้ยโอ้ย เป็นไงเรียบร้อยยังทะเลาะกับรองเท้าเรียบร้อยยัง
รู้วิธีใส่นะต้องเอาเลกกิ้งยานไปถึงถุงเท้าก่อน
แต่สวยนะไหนยืนให้ดูหน่อยได้ไหม ยืนให้ดูหน่อยได้ไหม
ขี้เกียจจะยืน
ขี้เกียจจะยืน <laughs> โอ้นี่น้องเกรซนะใส่บูทแบบเดียวกันกับแม่แอนนะลองดูดิมายืนพร้อมกันดินี่คือตั้งใจจงใจซื้อมาคู่กัน
คือแม่แอนใส่ไปหลายทริปแล้วคู่นี้แล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
แล้ว
เดินแล้วไม่เมื่อย
อ๋อ
แล้วคือเคยซื้อคู่ใหม่ให้เกณฑ์แล้วแล้วแบบซื้อเหมือนกันเดินไม่ได้เลยทิ้งที่ต่างประเทศเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เลยไปซื้อรุ่นเดียวกันมา
<laughs> ใช่ซื้อรุ่นเดียวกันมา
โห เด็กเวอร์มาก
เคยซื้อรุ่นใหม่แบบบางทีมันสวยแต่รูปจูบไม่หอมอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้องไปทิ้งแบบต่างประเทศเสียตังค์ซื้อคู่ใหม่อีก
เจเจนอนอย่างนี้มีความสุขไหม
ไป
<laughs> อุ้ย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 ระวังระวัง <laughs> ระวังระวัง
แล้วหนูค่อยกระโดดขึ้น
อ่ะโดดขึ้นไปเลยป้าหมุนให้เร็ว อ่ะ อุ้ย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 เอา <laughs> ตกอีก คุณไม่ต้องวิ่งหรอกขึ้นไปเถอะขึ้นไปเลยเดี๋ยวป้านี่ให้ เอามาไป เอาจะเบรกทำไมเราฮะ <laughs> แรงเกิน <laughs> เอา มา เช้าเช้าอย่างนี้ค่ะ เราจะมาหาอะไรขอกินฟรีก่อนนี่ อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับกาย
ตอนนี้เราอยู่ที่เล้าคิงพาวเวอร์
อยู่ที่ไหน โอ้
ถือบัตรเครดิต
อ่า
ร่วมของ King Power กับไทยพาณิชย์ก็เข้าได้นะคะ
ก็เข้าได้นะฮะ ติดตามได้หนึ่งคน
ไปต่อผู้ติดตามหนึ่งคนขอพาสปอร์ตป๊าหน่อย
โอเค พาสปอร์ตบาร์เหรอคะอะไรเมื่อกี้ทำอะไรได้
ยืนปลายเท้าได้
ยืนปลายเท้าไหนโชว์สิ ก็เกาะอยู่มันก็ต้องยืนได้เด็ฮะ <laughs> มีโยกหน้าหลัง <laughs> ไปเอาโต๊ะอูบันไดเขาสวยๆนะ เมื่อยมาก
2 3 4 5 6 7 8
<laughs> อะไรนะ
password 1 2 3
อ๋อ มีที่นั่งไหมคะ แย่แล้วค่ะเต็มค่ะ <laughs> นู่นนู่นนู่น มีไหม ได้ที่นั่งละนี้จะพาไปดูว่าเขามีอะไรกินบ้าง
ยังไม่ตื่นเลยอ่ะ กดกาแฟนะคะ
<laughs> คิว
แล้วก็นมร้อนตรงนี้ค่ะ
กดชงเองเลยนะฮะ ผลไม้เค้กนะคอนเฟก
แล้วก็จะมี
แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยน้ำส้มอะไรเงี้ยมีน้ำอัดลมซาลาเปา
ส้ม
อันนี้ป้ากินโจ๊กไก่แหละ
ตอนนี้เขาจะมีเป็นรอบๆเวลานะคะ อาหารร้อนซึ่งแต่ละช่วงเวลาอาหารก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อโอเค โอเคอ่ะไป
เราจะตักโจ๊กไก่
ดูสิ หอมน่ากินนะฮะ
หอม
<laughs> แม่ค้าคะขอ2ชามค่ะใส่ไข่ด้วยนะคะ
เอามา1,000
ใส่ไข่ด้วย
เอามา1,000
เอามา1,000ใส่ไข่ด้วยไง
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ฟินค่ะใส่พริกไทยเยอะๆนะฮะ
ให้ร้อนร้อนท้อง
ร้อนร้อนท้องค่ะ กินปูนก็ได้นะฮะจะได้ร้อนท้อง
ไม่ร้อนท้องจะได้ตดแรง
โอ้ย ทุเรศจริงๆ
มีบัตรก็ดีนะคะได้ขึ้นเครื่องก่อนใครนะคะ
โอเคป้าย คนแรกค่ะ
เตรียมนอน
<laughs> ฟ้ายังมืดอยู่เลยดูสิ สะท้อนตัวเองหมด น้องเกด ขึ้นเครื่องแล้วจะทำอะไรอย่างแรกเลย
นอน
ฮะ
นอน
นอน แล้วแม่แอนล่ะ
โอ้ยท้องฟ้าสะอาด
ฮะ นอนเหมือนกัน
นี่ป้าต้องออกไปถ่าย
อะไรอะไร
ออกไปบันได
ว้าวฟ้าสีสวยจริงด้วย ไปขึ้นเครื่องกันดีกว่า
คนแรก
คนแรกเลยอ่ะ สวัสดีครับ ไป คนแรกเลยค่ะไป
เก้าอี้ฟ้า
สี่ที่ โอเค พร้อมนอนแล้วอ่ะ <laughs> พร้อมนอนไหมพร้อมนอนไหม อ้าวก็นี่มัน แอร์เอเชีย X ลูกฮะ หน้าตานี่ยังไม่ตื่นเลยนะ
แต่ตอนนี้ตื่นแล้วเพราะมีทีวี
<laughs> อ่ะเดี๋ยว เราขอเดินทางก่อนนะคะ อ่ะบ๊ายบายค่ะ เจ๊บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราอยู่ ที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
อยู่ญี่ปุ่นแล้วเหรอคะ
ที่สนามบินชูบุเซ็นแทนะคะ
อ่า
พร้อมเที่ยวยัง
ปุจุบุอุ้ยฝนตกนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้แห้งแล้วค่ะ
อากาศข้างนอกตอนนี้ 14 องศาเซลเซียสก็ถือว่าไม่
อ๋อกำลังดีอ่ะเย็นๆค่ะ
หนาวเกินไปนะคะสบายสบาย
ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปรับกระเป๋าก่อนนะแล้วก็ไปรับรถเช่า
ตอนฝนตกอ่ะเขาบอกว่า 9 เซลเซียส
ฮะ
ตอนฝนตกเขาบอกว่า9องศาเซลเซียส
9 องศาเหรอคะหนาวไหม ยังไม่หนาวเนอะอยู่ข้างในอ่ะไปไป สนามบินเขาดูแบบ เงียบสงบดีนะ
นี่จะบอกว่าสนามบินที่ชูบุเซ็นแทเนี่ยเขาถือเป็น สนามบินนินจาด้วยนะคะ
อ๋อนินจาเหรอคะ
เดี๋ยวอาจจะพาไปชแวบชแวบข้างนอกนิดนึงไหมป๊า
เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าโอเควันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายถึงญี่ปุ่นแล้วพร้อมเที่ยว
เครื่องบินนานมากเลย
น่าจะบินมาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย